สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ในโครงการเฟสที่ 3 รับเงิน 5,000 บาท ซึ่งทันใช้แน่นอนในเดือนมีนาคม 2564 นี้ ทั้งมีการเพิ่มขั้นตอนการยืนยันตัวตนด้วยค่ะ ในส่วนของการรับเงิน 5,000 บาทในรอบนี้ ซึ่งจะต้องมีการชิงสิทธิ์กันถึง 1 ล้านสิทธิ์เลยนะคะ โดยกลุ่มอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ได้รับสิทธิ์เป็นระยะเวลานานถึง 3 เดือนจำนวน 5,000 บาท ส่วนรายละเอียดของโครงการทันใช้เดือนมีนาคมแน่นอนยืนยันออกมาแล้ว ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
Esan Zap ยังคงติดตามในส่วนของการจ่ายเงินในเฟสที่ 3 ทั้งหมด 3 เดือนนะคะ เพื่อที่จะให้ทันใช้หรือเปล่าในเดือนมีนาคม ทั้งนี้มีการเพิ่มกรอบแล้วก็ขั้นตอนการยืนยันตัวตนด้วยค่ะคุณผู้ชม มาตามในส่วนของการจ่ายเงิน 5,000 บาท ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 3 นะคะ โดยจะมีการเพิ่มระบบยืนยันตัวตนกับปัญหาที่มีการซ้ำรอยเรื่องการทุจริตค่ะ ซึ่งนายพิพัฒน์แจ้งนะคะ เร่งโอนงบจากทางกระทรวงการคลังมาไว้ที่ททท.แล้วทั้งเร่งหาธนาคารกรุงไทยนะคะ วางระบบตรวจสอบยืนยันตัวตนให้ใช้สิทธิ์ทันแน่นอน รับเงิน 5,000 บาทในรอบนี้นะคะ อยู่ที่ระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือน ในเดือนมีนาคม 2564 นี้ค่ะ โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า ในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 3 ที่คณะรัฐมนตรียังไม่อนุมัติการเพิ่มสิทธิ์ห้องพักให้อีก 2 ล้านห้อง แล้วก็ขยายเวลาดำเนินโครงการจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดจริงๆแล้วการถูกตีกลับก็เป็นเพราะอยู่ระหว่างขั้นตอนของการดำเนินของทางกระทรวงการคลัง ซึ่งจะมีการโยกงบประมาณดำเนินโครงการทั้งหมดมาไว้ที่กระทรวงการท่องเที่ยว เพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินการเนื่องจากที่ผ่านมาน่ะงบประมาณอยู่ที่คลัง เมื่อต้องดำเนินการอะไรก็ต้องประสานกับททท.ธนาคารกรุงไทย ซึ่งมีความล่าช้าเกิดขึ้นจึงขอโยกงบออกมาไว้ที่กระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กระทรวงการกีฬานะคะ จึงจะมอบให้ททท.ดูแลเพื่อให้สามารถดำเนินการได้เร็วมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม และในส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นในการทุจริตในโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็มีการพูดกันครม.อยากให้ทางกระทรวงการท่องเที่ยว แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เนี่ยค่ะ พิจารณารายละเอียดรวมถึงเงื่อนไขการปฏิบัติเพื่อเตรียมให้มีความรัดกุมมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้การเกิดการทุจริตในโครงการแล้วก็ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเราเที่ยวด้วยกันใหม่ ขณะที่ได้มอบให้ทางททท.นะคะ เป็นหลักในการหารือร่วมกับธนาคารกรุงไทยในการนี้เพื่อเพิ่มข้อปฏิบัติให้รัดกุมมากขึ้น โดยจะมีการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และก็ให้แน่ชัดว่าผู้ได้รับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเป็นเจ้าของสิทธิ์นั้นจริงๆค่ะ ส่วนผู้ประกอบการโรงแรมนะคะ จะต้องมีเงื่อนไขอย่างไร ต้องหารือร่วมกับกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง โดยเบื้องต้นที่ประชุมอยากให้เรากลับมายืนยันตัวตนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันทั้งหมด 6 ล้านคนครั้งแรกนะคะ ก่อนที่จะเป็นเจ้าของสิทธิ์จริง ๆ หรือไม่ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถูกต้องอย่างนี้ หรือว่าต้องมาดูในเรื่องของระบบที่จะทำให้ทันหรือไม่นะคะ แต่ที่แน่นอนน่าจะมีการเร่งให้ทันในเดือนมีนาคม 2563 นี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดโดยได้มอบหมายให้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ซึ่งคาดว่าเราเที่ยวด้วยกันจะสามารถออกได้ทันในเดือนมีนาคมนี้แน่นอน เตรียมรับเลยค่ะ ระยะเวลา 3 เดือนเงินวงเงินสูงสุด 5,000 บาท ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันพี่น้องได้เงินเที่ยวสงกรานต์แน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ